สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับกับด่านบัณฑิตสู้สู้นะ มีด่านใหม่มาบ่อยมาเยอะมากนะครับช่วงนี้ เครื่องยิงดินสอชื่อด่าน เอ๊ะทำไมป้อมฝั่งตรงข้ามเป็นตุ๊กตาดารุมะ แต่ไม่ยากอ๋อด่านนี้แจกตั๋วนำโชคเหรอ ก็ มันแจก มันแจก ไอ้นี้หรือเปล่าอะ สมมติถ้าเราเล่นจบไปแล้วเรากลับมาเล่นใหม่มันแจกไหมอะ น่าจะแจกมั้งต้องลองเล่นดู เนี่ยเห็นไหมได้ตั๋วนำโชคอีกหนึ่งใบครับ ปืนใหญ่ใช้ครั้งเดียว ทำไมใช้ได้แค่ครั้งเดียวล่ะ เปลืองงบประมาณนะถ้าใช้ได้แค่ครั้งเดียวเนี่ย โอ้โห มีน้องหมา น้องหมาถือปิ้วๆด้วยนะ ทำไมรู้สึกว่าด่านมันง่าย บริษัทรักษาความสะอาด ไปดึมอะดึมอะดึมไปนี่ โครมครามเรียบร้อย ตัวนำโชคสองใบ วันหยุด กองทัพแมว เป็นด่านไม่ยากนะทุกคนนี่ด่านง่าย มือใหม่ก็เล่นสบายครับ มันอาจจะเพราะว่ามันไม่มีบอสที่ ที่แข็งแกร่งหรือแบบดูน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ ทำให้เราสามารถเล่นแบบสบายๆนะ เรียบร้อยครับ ตัวนำโชคจบด่านอีกแล้ว เมื่อกี้มาได้ตัวนำโชคมาเดี๋ยวเราไปหมุนไหม หมุนแค่นี้ดีกว่า <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ